มาครับผม สิพามาเบิ่งหม่องเลี้ยงกบผมครับ นี่แหละครับ หลังจากได้กบธรรมชาติมา ลองเอามาปล่อยลงไว้นี่เดือนหนึ่งครับ สิเป็นแนวใดครับผม ไปเบิ่งครับ ผมสิพามาเบิ่งครับผม ใส่อันนี้ นี่ปิดไว้แนวนี้นะครับ ขังไว้ในนี่ครับผม มันสิยังบ่ สิเป็นแนวใด สิยังเหลือพอโตให้เบิ่งบ่นี่ นี่นะครับ สิเป็นแนวเป็น มาลุ้นกันเบิ่งครับ พี่น้อง โอ้ ยังอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับตัวหนึ่งครับ เห็นนำผมบ่นี่ นี่ ตัวหนึ่ง ผมปล่อยลงนี่ห้าหกตัวนี่ครับ ตัวนี้ตัวที่สองครับ นี่กบใหญ่มา ที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ โอ้ ยังอยู่อยู่ครับ อีกครับ เข้าฮูอยู่บ่ตัวนี้ โอ้ เข้าไปใส่นอน ใส่อีกหน่อย เดี๋ยวหาก่อน อ๋อ เห็นแต่ขา เห็นแต่ขา ใส่ล่ะ ไปใส่อีกตัวเนาะ มันออกเบิดแล้วบ่เนาะ เห็นแค่นี้วะ นี่นะครับผม เห็นอยู่สี่ตัวครับ ปล่อยลงไปเจ็ดตัว สงสัยย่านออกครับ มันหมุนไม่ดีวะ ว้าย ไปใส่เบิด ออกได้บ่ หรือไปดีใส่ เดี๋ยวไปหาอีก ออกได้ครับ เหลืออยู่สี่ครับ เหลือแต่กบใหญ่ครับผม นี่ครับ เหลือแต่กบใหญ่ นะ น้องมันไว้นี่ละ นี่นะครับ ใส่ท่อสองปอก